จากลำต้นที่เราเจาะแล้วเราก็จะนำไปสู่กระบวนการพาสเจอไรส์นะครับ มีห้องพาสเจอไรส์อยู่ห้องฆ่าเชื้อครับ ก็คือถ้าลูกค้าหรือว่าใครชาวบ้านอยากจะทำกินเองนะครับ ไม่มีเครื่องพาสเจอไรส์มีอะไรอย่างผมนี่นะครับ ก็ทำได้ครับไม่ยากนะครับ เอาใส่หม้อต้มเอา นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราได้มาเราก็มาเข้านี้คือห้องพาสเจอไรส์ครับห้องฆ่าเชื้อเอาน้ำไผ่ตัวนี้ครับที่เราได้มาเนี่ยผมก็จะเอายกไปเทใส่หม้อนี้ หม้อข้างบนเนี่ยคือเป็นหม้อต้มนะครับหม้อข้างล่างเป็นหม้อน็อกเย็น ก็คือปกตินะครับเครื่องพาสเจอไรส์เนี่ยนะครับเครื่องพาสเจอไรส์เนี่ยมันราคามันหลายแสนหรือว่าเป็นล้าน แต่ผมเนี่ยผมสรุปว่าเครื่องพาสเจอไรส์คือการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน แล้วก็นำมาน็อกเย็น ผมก็เลยสั่งให้เขาเอาเชื่อมเอาสแตนเลสมาทำเป็นหม้อข้างบนเป็นหม้อร้อนข้างล่างเป็นหม้อเย็นหม้อเย็นเนี่ย มันจะเป็น cooling ครับผมจะต่ออย่างนี้ครับให้ช่างเขาทำท่อสแตนเลสนะเป็นเกลียวเกลียวเกลียวนะครับเกลียวรอบเลยครับเพื่อจะให้มันหมุนผ่านความเย็นนานที่สุดนะครับตอนนี้เราใช้อุณหภูมิ 80 องศา แล้วก็คงที่ไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ปล่อยออกมาพอปล่อยปุ๊บอันนั้นคือหม้อร้อนอันนี้คือผมจะเอาหม้อนี้ผมจะน้ำแข็งมาใส่นะครับน้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำมันจะหม้อเย็น จากร้อนจัดมันจะวิ่งผ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลายชั้นผ่านความเย็น พอมาถึงห้องบรรจุปุ๊บมันเย็นละนะครับจากร้อนมาเย็นละนะแล้วก็จะได้น้ำมาปุ๊บเราก็จะมาขึ้นต้ม ต้มเสร็จปุ๊บก็จะพอได้ที่ปุ๊บ 80 องศาครึ่งชั่วโมงทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะปล่อยออกมา แล้วก็ไปนั่งบรรจุในห้องนั้นครับ แล้วก็ไปแช่เย็นไว้ นะครับไว้ให้ลูกค้าได้เลยครับตอนนี้ครับนะครับ ทีนี้ขั้นตอนหลังจากที่เราผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็บรรจุเสร็จแล้วนะครับ เดิมทีนะครับเมื่อก่อนเราใช้ขวดนี้นะครับ ขวดที่มีแพคเกจจิ้งที่โอเคดูดีหน่อย อันนี้ออกแบบฉลากเองครับออกแบบฉลากเอง ทีนี้รู้สึกว่าต้นทุนมันสูง ทีนี้คือผมอยากให้คือบางคนบอกว่าต้นทุนสูงไปอยากให้เราขายราคาต่ำลง ก็เลยลดต้นทุนด้วยการใช้ขวดตัวนี้ แล้วก็ใช้ธรรมดาแต่ปกติเราจะมีสติกเกอร์แปะอยู่สติกเกอร์แปะอยู่น้ำเยื่อไผ่แต่สติกเกอร์ช่วงนี้หมดครับนะครับสติกเกอร์ช่วงนี้หมดก็คือช่องทางนะครับช่องทางการติดต่อน้ำเยื่อไผ่นะครับน้ำเยื่อตอนนี้ไร่ศรีวิลีตั้งอยู่ที่บ้านไร่ตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ0625951551นะครับเบอร์โทรติดต่อมีส่วนมากผมใช้เบอร์เดียวคือ 0625951551 ID Line ก็คือ DECHO นะครับ2513 ก็คือ Decho 2513 นะครับแล้วก็ Facebook เดี๋ยวนี้ใช้ของซาโตริครับ Facebook ใช้ซาโตริแล้วก็เพจก็เพจของไร่ศรีวลีพืชผลสกลนครครับ นะครับเพราะว่าแต่ว่าผมสะดวกที่สุดคือช่องทางการโทรเพราะผมช่วงหลังนี่ขี้เกียจเล่นโทรศัพท์ <laughs> ก็เลยทิ้งไว้ตลอดบางทีลูกค้าทักมาเมื่อก่อนลูกค้าจากลาวเยอะครับลูกค้ามาจากคนไทยเขาไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ลูกค้าจากลาวบางทีเขามาซื้อเนี่ยเขาจะปิกอัพมาซื้อเขาสั่งผมทีละเป็นพันพันขวดนะครับคนนั้นเอา100ขวดคนนี้เอา200ขวดเขาเวลาเขาข้ามฝั่งมาเขาจะเอาขนปิกอัพแล้วก็เอาถังน้ำแข็งมาใส่ด้วยก็เลยไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นวัดถ้ำขามของหลวงปู่ฟั่นอาจารุครับหลายๆคนนักแสวงบุญก็จะผ่านมาน้ำเยื่อไผ่นะครับผมไปอ่านเจอในสมุดไม่ใช่หนังสือนะครับสมุดบันทึกลายมือของหลวงปู่ฟั่นอาจารุนะครับของพวกเราเนี่ยแหละท่านระหว่างที่ท่านไปธุดงค์นะครับไปธุดงค์เวลาหิวน้ำมานะครับอยู่กลางป่ากลางเขาหิวน้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำฉัน ท่านก็เลยเอามีดไปตัดไผ่นะครับ แล้วก็เห็นน้ำมันไหลออกมาก็พากันเอาน้ำนั้นมาดื่มนะครับ แล้วทีนี้ช่วงหนึ่งมีพระรูปหนึ่งอาพาธจากไข้มาลาเรีย แล้วก็ไม่รู้จะรักษากันยังไง ก็คือแค่ดื่มคิดว่าดื่มแค่แก้กระหาย แต่ว่าดื่มไปดื่มมากลายเป็นว่าไข้มาลาเรียนั้นมันอาการมันลดลงแล้วก็ดีขึ้น ก็แสดงว่าขนาดไข้มาลาเรียเป็นอะไรที่รักษายากนะครับ รักษายากแต่มันหายได้ทีนี้ หลังจากนั้นก็คือท่านก็เอามาทำยามาเอามาต่อยอดหลายอย่าง ทีนี้ผมก็เลยเข้ามาศึกษา แล้วก็มันมีเพื่อนที่ญี่ปุ่นที่เคยไปญี่ปุ่นเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำน้ำเยื่อไผ่เขาใช้ว่า bamboo juice ก็คือน้ำไผ่แต่เขาไปแต่งกลิ่นนะครับ น้ำเยื่อไผ่กลิ่นส้มกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าถูกใจวัยรุ่นแล้วก็เขาทำ packaging ที่สวยงามเราก็เลยเอามาต่อยอด เฮ้ยเราเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงมาต่อยอดแล้วทีนี้ผมก็ลองผิดลองถูกครับลองผิดลองถูกแล้วทีนี้ด้วยตัวเองว่าอย่างผมเนี่ยคือไม่รู้ว่าไม่เคยไปตรวจ ผมก็ดื่มไปดื่มไปประมาณ 4-5 วันเวลาเราฉี่ครับมันเหมือนกับน้ำเหมือนกับทรายปนออกมาปนมากับน้ำแล้วก็แสบลำกล้องแสบนิดเอ๊ะแปลกแล้วก็เอ๊ะอะไรวะอะไรหลุดออกมาเวลาเราฉี่พอวันหลังก็เลยเอาเวลาฉี่เราก็ฉี่ใส่ภาชนะที่มันใสนะครับที่มองเห็นง่ายก็ดูมันเหมือนน้ำปนทรายตัวนิ่วก็คือหินปูน แล้วหินปูนนะครับมันทำปฏิกิริยากับน้ำเยื่อไผ่มันก็จะแตกสลายจากหินปูนนี่กลายเป็นเม็ดทราย เวลาฉี่ก็จะไหลออกมาไม่เจ็บไม่ปวดครับทุกวันนี้ผมบอกว่าใครที่เป็นนิ่วนะครับในพื้นที่เนี่ยผมบอกว่าผมจะรักษาให้ภายใน 10 วัน ถ้าใครหายแล้วแต่จะให้ผม ถ้าไม่หายไม่ต้องให้ผมแม้แต่บาทเดียวกันมาอยู่มาพักได้เลย ผมรักษาให้ฟรีถ้าคนไม่มีผมก็ไม่เอา ถ้าคนมีแล้วแต่จะให้100 200 400 500แล้วแต่เราไม่เรียกราคาครับใครเป็นนงเป็นนิ่วเนี่ยรับรอง ผมรับประกันว่าไม่เกิน 10 วันนะครับโดยเฉพาะนิ่วในกรวยไตในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยบางคนนี่เร็วที่สุดคือ 24 ชั่วโมง นะครับมีตัวอย่างคนหนึ่งคือเขาเป็นตำรวจอยู่ที่ในตัวเมืองสกลนี่แหละ เขาเป็นนิ่วอีก 3 วันหมอนัดผ่าตัดนิ่วนะครับ แต่ทีนี้แกไม่อยากผ่าตัดแกไม่เชื่อหรอกวันนั้นแกซื้อไปกี่โหล3หรือ4โหลเนี่ยแกซื้อไป4โหลทีนี้แกซื้อไปปุ๊บคนที่หลุดเร็วนะครับคือแกดื่มแทนน้ำเลยหิวน้ำดื่มแทนน้ำคืนนั้นแกดื่มไป3โหลตั้งแต่แกมาซื้อผมตอนบ่าย2 โมง แล้วก็วันอีกรุ่งขึ้นพอบ่าย2 โมงปุ๊บแกฉี่ทั้งคืนลุกขึ้นมาฉี่แล้วรู้สึกว่าแสบๆลำกล้อง มันเริ่มออกมาแล้วนะครับพอสุดท้ายมันออกมาก็โล่งเลยทีนี้ พอแกไปจะไปผ่าตัดพอไปปุ๊บหมอก็ฉายดูก่อนเอ็กซเรย์ดูก่อน ก็รู้สึกว่ามันไม่เหลือแล้วก็เลยไม่ต้องผ่าตัด อันนี้คือตัวอย่างที่เร็วที่สุดคือ 24 ชั่วโมงครับ นะครับที่เป็นนิ่วนะครับ แล้วของคนนี้นิ่วโตนะครับเท่ากับไข่หอยอ่ะมันใหญ่มาก แล้วมันสามารถหลุดได้ภายใน 24 ชั่วโมง ผมก็เลยเห็นความสำคัญ เดิมทีคิดว่ามันเฉพาะรักษานิ่วอย่างเดียว แต่หลังจากนั้นคนที่เขาเป็นเกาต์เบาหวานความดันอย่างมีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเป็น4โรคนะครับคุณดาวแกเป็นทำงานอยู่อบจสกลนครนี่แหละ แกกล้ามเนื้อไม่มีแรงตับอักเสบ นิ่วในถุงน้ำดีตาฟาง4โรค ปรากฏว่าแกซื้อน้ำไผ่ของเราไป4โหล แกดื่มหมด4โหลน่ะ คือจากกล้ามเนื้อไม่มีแรงน่ะกลับรู้สึกว่าเริ่มเดินได้เอง คือแฟนต้องพยุงนะครับขึ้นรถลงรถต้องพยุง รู้สึกว่า